งานแข่ง Battle of ตลิ่งชันนะคะ ระหว่างเด็กผีและเด็กยักษ์
เล่นค้าที่ค่ายวินแท้
ครับ
อ่าเริ่มแข่งได้เลย
เดี๋ยวทำไม
อืมต้องมือแบบนี้สิ
สามใบ
ครับ
สอง โอ้ ทะลุ
อุ๊ยชิบหาย
ของที่ควรอยู่ในเด็กที่สุด
เอ้ยแปลกๆหน้าเอาเลย
หนึ่ง
นี่เริ่มจะมี
ที่ทุกเต่าใช่ไหมเต่า
โอเค
มาก่อนแล้วก่อนก็ได้
กูอย่างเงี้ยเหรอแม่งเอ้ยเมื่อวานกู
สอง เอ้ยเอ้ยเฮียเริ่มเริ่ม
แม่งเอ้ยเมื่อวานที่เขาไม่เริ่มก่อนสักที
หนึ่ง นี่ไงเฮียเริ่มหลัง
โอเค
อะไรอยู่วะเอาเลย
เข้าเทิร์นตัวสองหนึ่งสอง
ครับ เขาอุตส่าห์ทอยน้อยแล้ว
อ๋ออยากเริ่มหลังใช่ปะ
ไม่ ไม่ได้อยากเริ่มหลัง ตอนทอยหนึ่งมาสามตาติดแล้ว ผมนี่แม่งดวงดีจริงๆเลยวันนี้
อะไรน่ะ
ได้เอาเลย
แทงต่ำเลยอะ
เออวันนี้ผมแทงต่ำทั้งวันแน่ๆอ่ะกูรวยอ่ะแทงต่ำทั้งวันอ่ะ
ชี้อะไรเนี่ย What the
ไม่คือ
นะดูด้วยเดี๋ยวดูด้วย
ดูแต่ละใบ จะร้อง
ดูด้วยดูด้วย
อยากดูวะ
ไม่เอา
เดี๋ยวเธอได้ได้ดู
ดูเดี๋ยวแพ้
ไม่ได้ไม่ได้
เดี๋ยวเธอได้ดู
เดี๋ยวเดี๋ยวจบเกมว่าจำให้ไว้กันเดี๋ยวผมขอดูเนี่ย
ช่วยหนึ่งครับ
เชียปุ๋ย แต่เจม อ๋อเฮียกูตกใจหมดเลย
ผ่านผ่าน
จบให้
อือฮึ
ให้ครับผมทำไมเขาได้ใช้เวทเอาเวทเอา
ไม่น่าครับ อูดให้ไหมตีนอยู่บน
เอาดิอ่ะ
ยิงทิ้ง
ใครใคร
หมอ
ไอ้ใคร
มาดิมามามาเข้ามา
ลงล่าง จะมองแมนมือเท่าไหร่นะ
มือสี่
สองเลยเลย
จั่วครับจั่วเป็นจั่วหนึ่ง
อ่ะเฮีย เป็นเจ็ดแล้วมือพลิกไง ล้มโต๊ะฉันที ล้มโต๊ะใส่ฉันที
ได้เลยครับ
ท็อปหนึ่งครับผม
ครับผม เรามายุลา
ในหนึ่งเกตตัวสามให้ตัวมอนตัวไหน รู้ว่าแบบพระเอกชนะได้ที่อยู่สามเชียร์ ใจหนึ่งตัวสอง เริ่มเริ่มไม่รู้ โง่เดี๋ยว
สี่เส้น
เมื่อวานมันโดน ได้ขากินเนี่ยไปสอบไปสี่เกมมันเริ่มก่อนรอเหี้ย
กดเทค
ตอบให้
ทิ้งมือให้ฉันได้นะจ๊ะ ได้
ตัวหนึ่ง
นึกว่าจะหน้าต่างใส่คนนี้สักหน่อย ให้มาหาของต่ออีกสักนิดนึง มากันอีกแล้ว
มึงไม่ได้มึงไม่ได้แต่ละใบแหละ
เออ เออกูมากัน
ติดได้ครับ
อยากอยากลงโต๊ะ
ตรงที่
อืม
อ่าแป๊บนึงแป๊บนึงเดี๋ยวให้เดี๋ยวให้
เจริญนา
เดี๋ยวลงโต๊ะจริงเหรอ
เดี๋ยวให้เดี๋ยวให้เดี๋ยวให้โจทย์ให้
ไอ้เหี้ยพอมาเลย น่าเกลียดมากใส่พรน่าเกลียดมากถึงผมก็เคยจะเล่นก็เถอะ
อืมน่าสนใจ แต่สี่
ได้ ได้ เอาให้สุดแล้วหยุดที่กูแพ้
ในนี้ได้ อันนี้หกลดเกรดให้สอง
โอเค โอเค
ตี ตี
ติกกี้ให้ไหม
หนึ่งมือหนึ่ง
ได้ เหลืออะไรวะ
สองมือเปลี่ยนนะ
สาม แรกว่ะ
ตีไปดิ
เอาไปเลย
ผ่าน
ตัวสอง <laughs> ผ่าน
มาเทิร์นตัวหนึ่ง
เปิดได้
หนึ่งเลือด
อีก
ผ่าน
ไม่ได้โดนเพราะเราตัวหนึ่ง
เก่งเยอะแยะ
เก็บเจมสาม ตาอี อาวุธเลย
อ่ะมา
สี่เจม
พี่ว่ามีปะล่ะ
ลงมา
แม่งมีว่ะ
สี่
เยี่ยวต่อเลย
มา มาให้หมดมา
ขาดเป้า
ไม่ขาด
โอเครอสารแป๊บนึงแดกมาแล้วสารยังไม่มาเลย
สองโดน
ประสาทกูอยู่ไหนอ่ะ
ประสาทแดกไง
ไม่มี แลกๆกันไปแล้วกันนะ
เออมาตีอ่ะ
ที่เพราะว่านายแจกสามัคคีให้สามไป
มืออะไร สี่เลยเหรอ
สามตีครับผม
เยอะจังผ่านเลย
มาเทิร์นจัวปุ๊บ
ก็อันนี้มีสามัคคี สี่ตีครับ
มือสองใบ
เดินใบนี้เอาใบนี้ขึ้นแล้วก็ใบนี้ขึ้นใบนี้ผ่านเลยครับ
ตายโดนเทยิงด้วยอ่ะ เหลือสี่เหรอ ร้อย มีใกล้จะตาย
เลือดในรก
<laughs> ขยันเลือกยังเลยเอาเลย อะไรยา
เป็นสีบ้างจะ
เอาอะไรขึ้นมาไม่เห็น
เนี่ย
อ๋อมันโทรมันโทร
ก็ได้
ลองแผ่ลองแออีก ชีวิตไม่มีอะไรทำกันเนี่ย <laughs> วนแต่ตัวเนี้ย เบื่อนะเว้ย
ใช่
เจอยากไม่เบื่อนะเว้ย
แล้วประเด็นผมไม่คุยคนนายอ่ะ
ตี
เออสามแรกเหรอ
นายเขาก็ส่งสามัคคีอะไร
อ่า
สามแรก มองตี
ตีนี่กัน
ตีเนี่ยเอาตีสาม
ตีนี่ตีนี่ผ่าน
ผ่านนะเขาจะเจอสอง
ไปเนี่ยไปใต้กล่อง
ไอ้แสบ
มึงอยู่ไหน เก็บแมงกันไปก่อน
โดนยิงตายนะ
ลบสองครับ
อืม
เท่ากับมันจะเป็นหนึ่งใช่ไหม
อืม
ไม่แลกเอ้ยมืออะไร แลกก็ได้วะ หนึ่งแลกหนึ่งผ่านเลย
จัว
เดี๋ยวตีมาเลย
จะเรื่องไหน
เจริญเลย
หนึ่งสอง
เขาเจริญกูชิบหายละ
อ่ากูชิบหายกว่า
เฮ้ยไม่หรอกมือไปเดียว
ผ่าน
เฮ้ย อยู่สองใบ
เด็ก
พ่อมาพี่ตอนนี้ อีผ่าน
ตัว
เกือบแล้วนะเกือบแล้วนะ มาแท้ๆเถอะ
เอาไปนี้
เดี๋ยว
น้องไป
โอ้โหอยากได้บ้างไหน
มันอยากขึ้นมาแล้วมันไม่อยากอยู่ข้างล่างแล้วอยากขึ้นมาแล้ว
พังพัง
เจอ เฮีย ให้ตัวเอง เอาเลย
จัว
ขายทิ้งดีไหม
จะเรื่องไหน
เอาเลยขายทิ้งดีไหมเนี่ยคุณเฮียอะไรเยอะขนาดนี้
ไปนี้สาม
สองสี่หกเจ็ด
เจ็ดพัน ก็อยู่อย่างนี้แหละ
พังพัง
จัวแปะ
นี่เออ
ทิ้งโดด
คุณเรียกว่าไฮเปอร์เอเนจี
โอ้ยเยอะมือเท่าไหร่นะเจ็ดแล้ว
สองสี่หกเจ็ด
เลือกหนึ่งก็ได้
เลขหนึ่ง
ทางเลย
มาทางตรงอ่ะ
ก็จากในหลุม ไม่ไม่มีอันนี้
อันนี้บูทอันนี้ชุบอันนี้
โคตรเวอร์เจริญสองตาจะบ้าเอาเลยครับ
นี่
ไม่เคยใช้ใช่ไหมเนี่ย แต่มึงใช้ดีเลย ตีเราแล้ว
เทิร์น
เลือกไหน
ได้เลือกเลยอะไรอ่ะเจริญเจริญเลือกอะไรอ่ะ พี่แม็กเขาเซ็ตมือ เฮียโกงชิบหายเลย
แล้วแต่เลย
อะไรวะเจริญเจริญเลือกอีก
อืม
ทีผมยังไม่เจริญสักตาเลยเถอะ แพ้ก็ได้ตอน แพ้ก็ได้ โอ้ บ้านกูไม่นะเอาเลยครับ
สามเจ้มครับ
ทำลาย
คุณเจริญนาย
ทำลาย
ผมไม่ขัดพี่หรอกมือผมอะมีแต่เจม
หนึ่ง
สามัคคีสามตีครับผม
โอเค
อ๋อเป็นตายให้ประหยัดได้
อ่า
ไม่รู้โต๊ะด้วย
ลงไป
สามตี
อ๋อรู้ไม่ได้เลือกกูแล้ว
เออ
คุมประกัน
ไปแล้วสอง ไปใช้ไปนี้
หาอะไรอีกไหม
นำดอก
ฮะ
หาอะไรอีกวะ
ไม่หา
โอเค
ยังไม่ได้เว้เลยตั้งแต่เล่นมามีแค่จมน้ำ
อืมหกเจมคุมประกันอีกตัวกูว่าอะไรไอ้เหี้ย น่าเกลียดมาก
ตี ตี ผ่านตอนแรกว่าจะเล่นนี่แต่ไม่เอาเดี๋ยว
ตัวหนึ่ง <laughs> โอ้ย มันยืนเท่าไหร่มันลบสอง
หนึ่งสอง
สาม
สาม
สามแรกสาม
สามพระพุ่มได้เลยได้ละ
ยังจะมีอีกผ่าน
อ่า
เบื่อคนโกงว่ะ เบื่อคนที่โกงอ่ะ จะตีหรือจะผ่าน
ตีหนึ่ง
ตีด้วยเฮ้ยโหดจังวะ
จริงใช่ไหม
ผ่าน
ตัวสองตัวเลยหนึ่ง
อ่า
เอ็กอาครับ
อืม
สี่
เชียร์เอียว เจริญ โอเค
ใช่ครับผม
อันหนึ่งมาขอดูก่อนคุย โอเคยังไม่มาเอ้ยยังไม่มาใช่ไหมสำคัญด้วย ลองหาคุยครับ
อืม
ตายแล้วเนาะแยกแล้ว
ใช่
เดี๋ยวนะไปทำอะไร
อ่าเริ่มก่อนดีกว่า
ทิ้งกุยอะทิ้งกุยเรียกแดก
ตายแล้วโดนทีเดียวก็ทีสองแล้ว
สามแรกสาม ผ่านเลย
จังหวะมันเป็นหนึ่งใช่ปะ
หนึ่งหนึ่ง โอเค
ตีไปปราสาท
และ
ห้าเจมครับ
ตี ผ่าน
ตัวสาม
แบทเทิลครับ ตีมายุราครับผม
ผ่านเลย
ตัวสอง
ยกเลิกโอเค
อันเลือกหน่อย
มือโกงมากตอนนี้มือโกงมากจริง
นี่
เอาเลย อืม
รู้ว่าทำไมโกง
ทำไม
เดี๋ยวบอกให้ตอนจบ
โอเค
มึงใส่กุญแจงบ่วะ อ้าวเหี้ยลืม เออผมใส่นี่หว่า ลืม
แต่ไม่มีไงไม่มีขึ้นเลยไงครูแกงคืออะไรอะไรคือครูแกงก่อนเนี่ยขึ้นไม่ได้เลยนะ เออ เออ เอาให้มันจบจบ <laughs> ไม่ตานี้ก็ตาหน้าต้องจบละอือ
อืม
ตัวหนึ่งมีมีจังเปิดห้าครูแกงมาเดี๋ยวนี้ อีเหี้ย อันหนึ่งนะ เอาเจมดีกว่า
หก
สิบเจ็ดนับไว้แล้ว
เจ็ด
อูดหยิบเมจิกธรรมดาขึ้นมา เจริญ
เอาให้ได้เนาะ
ฮอนจัวอีกหนึ่ง กูต้องได้เล่น
กูได้ได้แกง
<laughs> กูต้องได้เล่นครูแกงเจริญกันนะ
โอเค
ตัวสอง พ่อของตัวเวทไอ้เหี้ย กูจะร้องแล้วนะ สี่เจ้มไอ้จ้า
เออมายัง
มึงอยู่ไหน มึงอยู่ไหนมึงตอบกูเลยนี้
ใส่สีเลยไหม
ไม่ใส่ ใส่สามเอาไว้บนครับ โอ้กูประกันสามตัวกูจะบ้า
สองตัว
สองเหรอ จะบ้า เอาลงอะไรเยอะ
ทิ้งมือหนึ่งครับ
นี่นะ ลิงได้ตัวหนึ่ง
ผ่านเลย
ลิงได้แค่ตัวนั้นด้วยเออ
แต่เรา เศร้าจัดเลยอะดี
นี่เดี๋ยวนะ
ซี ไอ ตับเด็ก
เมื่อกี้มันคืออะไรวะ
ของเจริญติด
ตรงนี้แล้วล่ะ
การ์ดครับ
โทษแล้วครับ ยังไงเล่นไม่ได้ครับ ไป
เออ
มันลบเท่าไหร่สองวะ
สอง
นี่เหี้ยยืนหกเลยเหรอ
อืม
น่าเกลียดน่ากลัว มันลบสองสองสอง ศูนย์สองตัวบัฟตัวหนึ่งให้ตีตาย ตายปุ๊บมันจะลบหนึ่งลบหนึ่งเหลือสามบัฟคนนี้เป็นเจ็ดเออคนนี้เป็นเจ็ดเจ็ดตีหก
เจ็ดตีหก
ครับ ให้เถอะนะเราโกงผมมาทั้งตัวละ
อีกอะไรขนาดนี้เล่นไหม
โอเค
เดี๋ยวเดี๋ยวนะไม่เจ็ดหรอ
ครับเจ็ดเพราะว่ามันเป็นสี่บวกสามไงมันเจ็ดมันยืน
สองเกม
สี่สี่บวกสามลบสอง
หก อ๋อมันลดด้วยว่ะเฮียลืมเลย
ได้เลย โอเค
มันเป็นหกก็ต้องบวกคนนี้เป็นแปด
แล้วการ์ดอีกใบหนึ่งที่ที่อยู่บนมือ
ลบสองห้า
เออ
ก็คือตีน
แปดแปดลบสอง
แบบบิดเกินแล้ว
แปดหรือสองหรือหก
หกชนเปล่า
ใบเนี้ยคือของ search อ่ะขึ้นมือ
ผมต้องทำยังไงนะลืมแล้วผมต้องบวกคนนี้
เชี่ยของ search ขึ้นมือหมดเลย
ไม่ผมต้องผมต้องบวกใครวะไอ้เหี้ย
หลังเข้าแล้วไม่ได้เล่น
บวกตรงมาสุด
มากสุดชนไปมันก็ชนแล้วนี่ก็ต้องมานั่งชนต่อแล้วผมจะเคลียร์สองตัวนี้ไม่ได้
ก็ไป
เชี่ยยากว่ะ เชี่ยมันยากว่ะ
บอกนี่ เป็นเท่าไหร่
แปดมันเหลือหก
แปดแปดลบสองหกหก
ดีสิได้ยังไง
สามไง
เออ
ล่าสุดคือพี่ช่วยผมเล่นแล้วมันไม่ได้ มันมันไม่ได้อย่างนั้นไม่ได้
นี่นี่งานกลุ่มแล้วนะ
เออไอ้เหี้ยล่าสุดช่วยกูเล่นละ
กูไม่รู้กูไม่รู้เหมือนกันเนี่ยเล่นเล่นกูเหมือนกันเนี่ย
ต้องบวกคนนี้แหละแต่ไอ้เหี้ยเนี่ยมันจะพลังไม่พอถ้ากับมันก็จะแลกมันก็จะเป็นเพย์เดิมอ่ะ
เออ
มันจะเป็นเพย์ที่แบบไอ้เหี้ยกูไม่ชนะไง กูจะเคลียร์แม่งไม่ตายไงไอ้สัตว์กูประกันได้หีชิบหาย ตีได้อ่ะบวกคนนี้เป็นหกแลกไป
เจ็ดสี่ครับ
แลกเหมือนเดิม มันเป็นสามสามไงผ่านเลย
ได้หมดเลย เออจบสอง
โคตรได้หีเลย หลุดคำหยาบเยอะนะพี่ไปตัดเอาเองนะ ผมขอโทษ
ผมว่า
ผมขอโทษจริงๆมันต้องหลุดพี่ไม่ไหว แม่งอะไรวะ เจริญเจริญเลือกเจริญเลือกอยู่อย่างเงี้ยอยู่อย่างงี้กับผมอะผมไม่ได้เจริญเลย
อย่างน้อยก็ได้ใช้อ่ะ
เออ
ผมของ search ขึ้นมือใช่ป่ะ
เออ
ใช้ความเจริญจุดได้เจริญสองใบ
นะ แต่เทค
เต้าแล้ว
โคตรแย่
เยี่ยมอีกลอง
โคตรแย่
อ่ะ
นะ
จะดีแต่ก็แย่ แย่ครับ ก็เลยเริ่มก่อน
โคตรแย่
ผ่านเลยครับ
ตี ตี
ความจำเจ
แล้วก็ตี
ตาย เหี้ยโคตรแย่ ชนะได้ด้วยแบกเหลมด้วย
กลับไปใส่กูแกงละวันนี้ใส่เลือด ขึ้นเลย
กองเอาไหวไหม
นี่มึงไงกี่ใบ
แป๊บนึง ผมอ่ะมือบิดใช่ป่ะของ search ไม่ขึ้นมือ แล้วก็เธอออกมาจวดได้ของที่แบบอ่ะมันต้องเอาไป search แต่ว่าของ search แม่งไปในหลุมหมดละ
อ่าฮะ
ใช้ความเจริญจวดได้เจริญสองใบ ในขณะที่มือมีมีน้ำซุปกับตีนลงไม่ได้
อ่า
บางรู้สึกที่แบบ
แล้วแล้วเมื่อกี้ใครชนะ น้องเขาสุดยอด
บิดบิดขนาดนั้น
สุดยอดมากสุดยอดไม่ใช่น้องดิพี่สุดยอดมากเขาอายุยี่สิบสาม
บิดขนาดนั้น
เฮียเปิดมาสามใบ
เออ
ไม่มีคำว่ากูแกงให้กูเลยสักใบ
ใส่กี่ใบ
สามแต่มันต้องขึ้นดิจังหวะนั้นอ่ะโอ้โหถ้าขึ้นมานี่สวยเลยนะเว้ย
ถามเต็มครับ
แม่งไอ้เหี้ย
เบอร์สามครับ
ออนครับเปิดนาย
ครับผม